ต้องบอกว่าจำนนต่อหลักฐานนะคะก็
อ่า
ก็ตั้งใจว่าจะปิดแต่ว่าอาจจะมีคนปิดไม่สนิทก็ต้องยอมรับไปค่ะ
อ่า
แต่ว่าจะเริ่มถ่ายทำปีหน้าค่ะ
อ่าฮะเห็นว่าเขาไปขายสิงคโปร์ด้วยมันก็เลยกลายเป็นกระแสเนาะตอนเนี้ย
อ่า
เออรายละเอียดไม่ทราบจริงๆทราบก็ตอนวันนี้เลยค่ะว่าอ้าวแล้วสิอย่างงี้ใช่
อ่าอย่างตอนเขาติดต่อมามันรู้สึกไงความท้าทายของเราในเรื่องนี้
ก็จริง ๆ ก็มีการคุยกันเบื้องต้นเนาะแต่ว่าก็ก็ยัง ก็ก็คุยกันเรื่องไทม์ไลน์เป็นหลักดีกว่าอะไรเงี้ยว่าเราจะถ่ายกันต้นปีหน้ากลางกลางปีหน้าอะไรเร็วๆนี้
อืมอืมความเป็นแฝดมันยากไหมสำหรับเฟิร์นที่ต้องเล่นเป็นสอง character ในเรื่องเดียวกัน
ก็คิดว่าน่าจะยากค่ะคนไม่เคยเล่นแฝดเนาะก็ก็คงจะทำการบ้าน ก็คงมีเวลาเรียนอะไรเงี้ยเพิ่มเติมอยู่แล้วค่ะ
มันมันกดดันไหมมันได้ความว่าบทมันก่อนหน้านี้เนาะเวอร์ชันก่อนๆมันก็ success พอสมควรเหมือนกัน
พูดแล้วเหรอ
จริง ๆ ก็กดก็กดดันทุกเรื่องที่เฟิร์นรับอยู่แล้วค่ะ
แล้วเหรอ
ก็ไม่ กดดันมากๆทุกเรื่องอยู่แล้วดีกว่าไม่ได้แบบอืม
เออเฟิร์นรู้สึกไงพอมันมีคำว่ารีเมคอีกแล้วอะหลายคนก็รู้สึกว่าอ้าวแรงเงาอีกมันมันมันต้องเตรียมรับกระแสตรงนี้ไงบ้าง
จำได้เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมีอีกค่ะ
ก็คือเราเตรียมสร้างภาพจำใหม่
เออ
ได้เลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็ rerun กับรีเมคค่ะแน่นอน
เออรู้สึกไงบ้างพอพอมันมันแบบว่าอีกแล้วมันกลัวคนดูเขาจะมีกระแสว่าอืมมันมีความน่าดูไหมเฟิร์นกดดันตรงนี้ไหม
เรียก
ไม่แล้วค่ะ ชินมากๆเลยค่ะ
อ่าฮะเรียกว่าเปิด
เออ
ๆเรียกว่าเราเอาอยู่ทุกครั้งที่เราแบบว่ามาเล่นอะไรแบบนี้ไหมโอ้ต้องแบบกลับมา
อะไรแบบรูปแบบใหม่
ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าจะเอาอยู่ไหมเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็ก็อยากทำให้ดีที่สุดเนาะเราได้รับโอกาส แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่แบบ เราก็จะรู้ว่าผู้ใหญ่หมายมั่นให้เราแบบทำอะไรเงี้ยเราก็อยากทำให้มันดีที่สุดค่ะ
ไอ้บอกว่าเวอร์ชันนี้จะเป็นอะไรใหม่ๆในทันยุคทันสมัย
ก็ต้องรอดูค่ะ ใช่ แล้วตอนนี้ก็ยังมีการปรับแก้ยังไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
จริงๆเฟิร์นได้เคยดูเวอร์ชันเก่าไหม
เคยดูเป็นตัดนะคะอาจจะไม่ได้ดูเต็มเพราะว่าแบบ มันยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเป็นยังไงบ้างดูแล้วมันแบบสะใจหรือมันมีอะไรท้าทายสำหรับเรา
คือได้ยินทุกคนพูดตรงกันว่าแบบถนนโล่งใช่ไหมคะ
อ่าใช่
ใช่
เพราะคนหลายคนมันมีภาพจำคือฉากตบหน้ากระทรวงหน้า
อ่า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 
เราพร้อมไหม
ก็เดี๋ยวรอเป็นไปตามบทดีกว่าค่ะ เพราะหนูเองก็ยังไม่ทราบรายละเอียดว่ามันจะออกมาเป็นที่ทางไหนเนาะอะไรเงี้ย
เออแต่นอกจากมีเราสองคนแล้วตรงกลางก็คือเจดพิพัฒน์
เรื่องนี้ก็อยากให้ไปพูดคุยกับคุณเจตเลยนะคะ ไม่ทราบว่าเจ้าตัวรู้หรือยังในส่วนนี้ค่ะ
เออแต่เรารับทราบแล้วเราว่าเราคือนางเอกเรื่องนี้
อาจจะยังไม่แน่ใจ
เออเขาบอกว่านอกจากเรื่องนี้ยังมีโปรเจกต์ใหญ่
ยังมีโปรเจกต์ใหญ่
โป๊ดิ
อีกเรื่องอีกโปรเจกต์ใหญ่ปีหน้าของเราอีกเรื่องหนึ่ง
อะไรที่มันโป๊ะไปแล้วอ่ะ มันไปทีละเรื่องก็พอไง
อ๋ออะไรนะ
ทีละเรื่องก็พอ
แต่ปีหน้าก็คือมีงานใหญ่อีกใช่ไหมสำหรับเรา
ค่ะ
ๆอ่าฮะแต่เรียกว่าโอกาส
อุ้ยเสียงหัวเราะอืม
แต่เรียกว่าโอกาสสำคัญสำคัญวิ่งเข้ามาหาเฟิร์น
ก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณค่ะ จริง ๆ ไม่ได้อยากมาแบบโอ๊ยไม่พูดไม่พูดอะไรเงี้ยเลยจริงๆแต่จริง
ไม่ spoil ไม่อยาก spoil
ๆ อยากพูดค่ะ เป็นคนชอบพูด แต่ว่าอันนี้มันก็ก็ลำบากใจจริงๆ
ยังไม่ให้พูด
อันนี้ก็ต้อง
มันมีจำนวนเงินอยู่
อันนี้มันจำนนต่อหลักฐานจริง ๆ ค่ะ ไม่ได้คิดเลยว่าวันนี้จะโดนพูด
แต่อย่างไรคนบอกว่าสองเรื่องเรื่องที่ไม่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ต่อจากเรื่องเนี้ยมันน่าจับตามองมาก
จริง ๆ ตั้งใจมาแถทั้งสองเรื่องเลยค่ะ แต่ว่าแต่ว่าเรื่องแรกมันไปไม่รอดแล้วค่ะ
อ่าอ่าเตรียมตัวยังไงบ้างเตรียมตัวยังไงบ้างถ้า
ในการแถเหรอคะ
ไม่ปีหน้าค่ะปรับตัวไง
อ๋อ เรียนก่อนเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเป็น เรื่องที่ค่อนข้างยากสำหรับเฟิร์นค่ะ
อ่าฮะ
ไม่หลุดแล้วค่ะ แป๊บนึงทำไมวันนี้ใบเฟิร์นตอบนิดนึงอ่ะ
นี่ม้วนกระโปรงอยู่นี่
เดี๋ยวมันหลุด
อ๋อ
เออแสดงว่าปีหน้าเป็นอะไรใหม่ๆสำหรับน้องแน่นอน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
อ่าฮะมันท้าทายไหม
เรื่องผสมภาษามันไม่มีผลใช่ไหม
โอเคนะคะเฟิร์นว่าเฟิร์นทำได้ค่ะ โป๊ะวันไหนไม่โป๊ะนะคะ
เออคือแสดงว่ามันโอเคใช่ไหมผสมภาษาเรื่องนู่นนี่มันทำได้หมด
ลองดูดีกว่าค่ะยังไม่แน่ใจอะไรเลยค่ะจากเรื่อง
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอเป็นนักแสดงทำไมทำหน้าเหมือนไม่เป็นนักแสดงเลยอ่ะ
โป๊ะ
อ่ะให้ฝากงานหน้า
ค่ะก็ฝากศรีจันทร์ด้วยนะคะแล้วเราก็มี product ดีๆแน่นอนค่ะ
เออฝากติดตามโปรเจกต์
เออ
โปรเจกต์ปีหน้าค่ะก็
เออ แรงเงา
ค่ะตามนั้นนะคะแล้วก็
อีกหนึ่งอันที่จะยิ่งใหญ่
อีกหนึ่งอันก็ก็ไม่แน่ใจไทม์ไลน์ค่ะแล้วก็จริงๆมีหนังด้วยค่ะระหว่างนั้นใช่ค่ะก็พูดอะไรไม่ได้เลยค่ะเอาเป็นว่าเราเราปีหน้านะคะ
เอาไม่หนักเอาเรื่องเอาเรื่องอ่ะ ทำไมวะ อ่ายิ่งใหญ่ปีหน้าคือไม่มีคิวไปไหนเลยไม่ว่างแล้ว
โอ้ยรับได้อีกลองติดต่อดูก่อนค่ะ
เออ
แต่ว่าขอโปรเจกต์ที่แบบเฉลยได้เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้อึดอัดใจมาก
อันนี้ก็คือต้องต้องแต่อีกสองอีกสองโปรเจกต์ก็คือพูดไม่ได้
ใช่ค่ะเดี๋ยวบอกว่าตรงนี้เลยว่าหนูเก็บความลับไม่เก่งนะคะแล้วก็ลำบากมาหลายสัมภาษณ์แล้ววอนครั้งหน้านะคะขอแบบพูดได้เลยค่ะ
ก็คือเปิดตัวมาเลยเหรอ
เพราะจริงๆแล้วนักข่าวจี้มากนะคะต้องเข้าใจคนด้วยวอน
ถามเป็นการเล่าสู่กันฟังไม่ได้ตี
ไม่วอนวอนด้วยค่ะเพราะนักข่าวจี้มาก
แต่เราเป็นนักแสดงเราต้องทำได้
ฝากแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มนะคะเฉลยได้เฉลยเร็วดีเลยค่ะ
เฉลยก่อนออกงานเนาะ
ฝากไปถึงแพลตฟอร์มด้วยค่ะตอนนี้ลอง